วันนี้ผมอยู่ที่ปากช่องนะครับ ที่สถานปฏิบัติธรรมธวีธรรมของมูลนิธิปลูกปัญญาของทรูนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของสถานปฏิบัติธรรมนะครับ มีพระวิหารนะครับ มีพระพุทธรูปนะครับ สวนธรรม แล้วก็มีโรงทานด้วยนะครับ แล้วก็จะมีบรรยากาศโดยรอบนะครับ เขียวขจีนะครับ เต็มไปด้วยต้นไม้ และสามเณร สิบสอง รูปก็จะได้มาอยู่สถานที่นี้นะครับ สัปปายะมากแล้วก็สงบร่มเย็นนะลมโกรกตลอดเวลาเลยครับ ก็เดี๋ยวมาเชียร์สามเณรน้อยๆ สิบสอง ท่านกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงในเรียลิตี้โชว์ของทรูปลูกปัญญาครับ
ติ้ง อังเปา มอส นุพัก เทม ซัน ฟินิกซ์ สตางค์ กอก้า เซน โรด หมูตูน
ติดตามชมการเรียนรู้หลักธรรมแห่งความกตัญญูกตเวที ในสามเณรปลูกปัญญาธรรมปี สิบเอ็ด เรียลิตี้ธรรมะถ่ายทอดสด ณ สถานปฏิบัติธรรมธวีธรรม อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ยี่สิบ เมษายน ถึง สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทาง True Vision ช่อง Reality True Vision Now True ไอ ดี และแอปพลิเคชันสามเณรปลูกปัญญาธรรม